สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมได้มาเกียนแฟนแสน <laughs> ผมจะมวยสาวนะครับมวย จริงๆเป็นรหัสของแฟนผมเองนะครับแต่ว่าผมอนุญาตนะขอคุยอะไรเรียบร้อยแล้วว่าเอามาทำคอนเทนต์อะไรก็คุยกันเรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วก็ <coughs> คือรูปเนี่ยเป็นรูปแฟนผมเองแล้วก็เป็นรหัสแฟนผมเองแล้วผมเข้าไปเล่นเก็บมวยเป็นเม็ดม่วงไปแล้วนะครับแต่ว่าผมไม่ได้เข้าไปเล่นประมาณ2อาทิตย์มันก็ตกไปแล้วแต่ก็ช่างมันนะครับเดี๋ยวผมค่อยไปแก้แบบว่ากดขึ้นเม็ดม่วงอีกทีตอนไปเกียร์สตรีมเมอร์ท่านต่อไปแต่ว่าสำหรับป๋าแสนเนี่ยก็ยังไม่ติดเม็ดม่วงนะตกอันดับไปแล้วโอเคแล้วก็คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์หน่อยนะครับเป็นคอนเทนต์EP แรกนะครับผมอาจจะทำไม่ดีนะผมอาจจะยังทำไม่สุดเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วยอาจจะมีการปั่นอาจจะยังไม่มีการปั่นนะครับแต่ว่าถ้าใคร มีว่าเราควรจะปั่นอะไรในคลิปเนี่ยบอกผมหน่อยว่าให้ผมปั่นสตรีมเมอร์ท่านนั้นอะยังไงได้ไหมผมก็ไม่รู้ว่าผมจะปั่นยังไงระหว่างที่เล่นไปเงี้ยเปิดไมค์อ่ะเปิดไมค์แล้วก็ซิแบบระวังระวังนะระวังนะทำเสียงผู้ชายใหญ่นะแต่ว่ารูปโปรเป็นผู้หญิงแล้วเราก็รีบปิดไปอะไรอย่างงี้ป่ะไม่ยังไม่รู้นะว่าจะ work ไหมแต่ว่าเกมนี้ผมจะยังไม่ทำ เพราะฉะนั้นเราก็ไปรับชมคลิปกันเดี๋ยวผมจะต้องไปรอเข้าห้องนะ Z Gold TH รับเติมเกมมือถือตลอด 24 ชั่วโมงและนี่โปรสำหรับชาว RoV โคตรคุ้มถูกมากๆไปเติมกันเยอะๆเลยนะครับแนะนำ Z Gold TH เท่านั้น ทันปะเชี่ยทันเลย <laughs> มาแล้วยังเด่นเลยรูปสาวยังเด่นเลย
จัวเลย เล่นมวยเพราะชอบมวยพี่แสน
จัวเลย <laughs>
ใช่หรอ
ใช่เหรอ
ตัวเอง
<laughs>
ฮัลโหลครับที่รักที่รักที่รักจะเล่นมวยโชว์เขาไปเนี่ย
เฮ้ย
ฮัลโหล วิวทำไมข่าวจังเลยอ่ะ
อยู่ทำไมขาวจังเลย
วิวทำไมข่าวจัง ที่รักที่รักจะเล่นเล่นไหนครับ
<laughs> กลาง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 
เห็นมวยพี่แสนแล้วมีพลัง ตามกดยูฟ่า UFO นะครับทุกคน ต้องให้สาวๆเลือกเลนก่อน
เราให้ต่อเรื่องเรียนก่อนกลางนะกลางนะเราไม่คิดว่าหมิ่นนะกลาง
โอเคไหม กลางโอเค
อ่า
เด็ดปืนกูลั่นปั้งกูไม่พูดเยอะ
โอเคครับนี่คือคนเปิดคนแรกของผมนะครับที่ผมจะได้เอามวยสาวมาเกียร์สตรีมเมอร์คนต่อไปผมไม่รู้นะว่าจะเป็นใครก็
ขอบคุณครับ
request มาได้นะครับ แต่คนแรกของเราด้วยการเปิดคอนเทนต์นี้ก็จะเป็นป่าแสนเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็
ซ้ายก็ได้ครับซ้ายก็ได้ครับ แต่อาจจะไม่ถนัด
มาดูกันว่า
ครั้งแรก
จะเป็นยังไงนะสำหรับคอนเทนต์ครั้งแรกผมอาจจะยัง
เอาซ้ายก็ได้
ทำไม่ดีนะช่วง EP แรกๆรอไปแบบ EP สุดท้ายอาจจะแบบ ทุกอย่างมันจะลงตัวนะครับเพราะฉะนั้น
พี่แสนจำรหัสแฟนผมไม่ได้หรอ
<laughs>
ไม่ได้ครับจำไม่ได้
คนดูบอกปั่น
พูดมาแล้วกัน
หัวเขาเล่น
โอเค
คอมเมนต์ผัวเขาเล่นเต็ม
60
โอเคผมไม่รู้ว่าเกมนี้มันจะออกมาเป็นยังไงนะเพราะฉะนั้นแล้วก็ผมก็จะเล่นปกตินะ
4 ครับน้อง 4 ครับน้องชาย
ผมก็จะเล่นปกติของผมนะครับซึ่งผม ไม่การันตีว่าผมจะได้ MVP ไหมนะเพราะฉะนั้นแล้วก็ ผมจะเล่นเซตฮากวานี่ด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าผมจะโดนท้วงหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยจะโดนนะครับมวยอากวานี่แต่เป็นผู้หญิงไม่รู้นะว่าจะโดนหรือเปล่า
เดี๋ยวกูแบกคนดูเองเกมนี้
เพราะฉะนั้นเราจะเล่นมวยอากวานี่นะครับสำหรับเกมนี้
วันนี้ขอต้องวินด้วยเอว ไป 70 ดาว โอเคครับปืนกูลั่นปั้งกูไม่พูดเยอะกูจะบอกให้สั้นสั้น
มา เป็นกุลั่นปังนะ
ปืนกูอยู่ในกระสอบกูจะบอกให้ตั้งตั้ง ต่อฟ้า มาดิ
อันนี้ผมไม่การันตี MVP นะเพราะว่า
อยู่ไหนวะทอนกูอยากดึงหัวทอนวะ
โรมเขาจะอยู่กับป่าแสนนะ ผมจะต้องเดินคนเดียวนะ มันก็น่าจะ feel เหมือนที่ผม
มา
stream นะตอนผม stream โรมก็จะมาเดินกับผมไม่ได้เลี้ยง carry นะ ฉะนั้นแล้วก็อย่าไปซีเรียสนะ ผมจะทำอะไรอยู่ในระหว่างเกมดีวะทุกคน
ผมเคยทำให้คนดูผิดหวังไหมครับ
ของเท่อยู่แล้วป๋าแสนนะเปิดบัตร แกเล่นเอลสูเก่งนะเว้ยทุกคน
คนดู ผมเคยทำให้คนดูผิดหวังไหม
แกเล่นเอลสูเก่งมากนะครับผมบอกเลย ว่าแกเล่น carry ดีมากๆเลยนะ
น่ากลัวว่ะ
นะครับถึงจะมีช็อตแบบว่า
บล็อกชีไว้คนดู
เป็นคอนเทนต์นะ
บล็อกชีไว้นะครับอย่าให้ carry เอาชีไป รับแรงก่อ
รับแรงคอ เฮ้ยผมต่อยหมัดไม่ออก ตุ้ม โอ้
เม็ดนี้เพื่อหนู
ย เมนนี้เพื่อนหนู
หนูอยากโดนแบบนี้ไหม เม็ดนี้เพื่อหนู หนูอยากโดนแบบนี้ไหม
เอาว่าป่าเอาป่าเอ้ยโอ้โห
ใครอยากทำอะไรก็ทำเด้ เอ็มแดงครับ
ใครอยากทำอะไรก็ทำเด้อ
ดูเม็ดนี้
โดนไหม เฮ้ย พี่แกยิงคมนะเว้ย
ขอเม็ดเดียวอ่ะ ขอเม็ดเดียวครับที่รัก
ไปโอ้โห
สวย ขอเม็ดเดียวครับที่รัก สวย ขอเม็ดเดียวครับบัส
ขอ
สวย สวยครับเธอ
ได้
เดี๋ยวรู้จัก เกมนี้กูไม่เอ็มคนดู500คนในแอปดำแล้วก็
เฮ้ย
อีก200คนในแอปแดง กระทืบผมได้เลยครับ
อุ้ย อุ้ย เสียนะ
เราแบบเฟี้ยว
นี่เสียนะเสียทรงนะแบบนี้
มันมีเคียว
มันมีเคียว
ตาย
<laughs> มันมีเคียว
ซ้ายมือมีตัว
โอ้เรียบร้อยครับแบบนี้รอดยาก
ซ้ายมือ
ไปเร็วเฮ้ย
สวยนั่นแหละที่ทำไปให้หมดแล้ว
พี่ทำไว้ให้หมดแล้วนะ
น้องรักสวย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ทำไมคนดู ทำไมคนดูช่องผมชอบเล่นมวยกัน ตัวมันโหดใช่ไหมหรือว่าเล่นตามผมอ่ะ ผมเล่นไว้ตึงดีนะ
เฮ้ย
ตัวมันโหดใช่ไหมครับ
โอเคนะ ผมจะทำอะไรในระหว่างนี้ดีวะผมอยากปั่นเนาะแต่ผมไม่รู้ว่าผมจะปั่นอะไรใครมีแนวคิดแบบแนวปั่นๆกับสตรีมเมอร์คนต่อไปบอกผมได้นะว่าให้ผมทำอะไร
พูดในพวก อาตา
เปิดไมค์เหรอ เออว่าผมจะเปิดไมค์แบบว่าเปิดไมค์เนียนๆอะไรใช่ไหม
อาต้ามันก็กลัวเหมือนกันครับ
หรือไงดีว่าคิดไม่ออกว่ะคลิปแรกนะคลิปแรกนะ
มาดิ
ต้องขอโทษด้วยนะครับถ้ามันไม่สุด
เฮ้ยมันขวางทางเรือได้ไงวะ
โอ้ยผมโดนตันโอ้ ผมโดนลิเลียตันอ่ะ
ตัน
แต่ตอนนี้ยังไม่มีปฏิกิริยาอะไรกับอากวานี่ของมวยนะ
ปืนมาแล้วเว้ย
ป่าอาจจะไม่มีปฏิกิริยาแล้วนะหรืออาจจะยังไม่เห็นนะ
ปืนกูลั่นปัง
ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ย
หรือเพราะว่ากดยูฟ่า UFO นะครับสาวต้องมาก่อนนะ
โอ้ย
โอ้โหเรียบร้อยว่ะโรมันเอาสุดว่ะ
กูไม่พูดเยอะ ใกล้จะ70แล้วครับ
เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนรองเท้า
โอ้ยแม่งขึ้นรถไม่ทันวะ
โดนว่ะผมตาย2ตัวแล้วน่ะ <laughs> ก็จะตายสักประมาณแบบตัวหนึ่งไม่ก็ 2ตัวนี่แหละ
โอ้โหเจ็บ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  โอ้โห
แต่
เอาเรื่อง
เกมเพิ่ง6 นาที7นาทีเองผมจัดไป2ตัวน่ะ
ขาดอีก20ก็ไม่น่าใช่นะครับขาดอีก20
ใครมีแบบว่าแนวคิดปั่นๆบอกผมได้นะครับผมจะเอาไปเกรียนสตรีมเมอร์คนต่อไปนะว่าให้ผมทำอะไรบ้างระหว่างที่เล่นนะ
ล่วง ข้าวในเซเว่น ชอบ ผัดกะเพรา
ถ้าผมนึกไม่ออกจริงๆนะว่าผมจะปั่นอะไรดี
ก็ชอบแบบว่าซื้อแหนมมากินด้วย ซื้อแหนมซื้อแหนมซื้อแหนมมากินด้วย แล้วก็ชอบกินไอ้ต้มตีนไก่อะครับ ที่ว่าพี่
เฮ้ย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 
creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอ้ยสวยโลน
พอดีว่าพี่ไปถามหาส้นตีนในเซเว่นอะตีนคนมันไม่มีครับ
<laughs>
พี่เลยไปซื้อแบบว่าชอบส้นตีนไก่อะ
เฮ้ย ของแท้ว่ะ
ใช่ถ้าขนมก็ปอกโลใช่ครับทำไมจะรู้ว่า
เฮ้ย
น้องมินนี่ทำไมรู้ครับตัวเอง
แล้วผมจะพยายามตายน้อยนะเว้ยผมไม่อยากดูโยนว่ะ ผมไม่อยากอยู่ด้วยดูโยนนะ
มาดิ
ถ้าตัวที่2ผมตายเนี่ยมันก็โยนแล้วนะ
หมาบ้านน้องแดกกะเพราด้วยแหละครับ
<laughs> หมาบ้านน้อยเร็ว
หมาบ้านน้องแดกกะเพราด้วยเหรอ
ไปซื้อกะเพราในเซเว่นมากินนะชอบกินแล้วคนดูปั่นออกหมากินกะเพราด้วยเหรอ
เดี๋ยวกูเสิร์ฟให้ด้วย ไม่อยู่ครับ
เฮ้ย
ไม่ผมไม่รัดเพื่อนอยู่แล้วดูเม็ดนี้
ชิวเกินว่ะเนี่ยทีมเราแม่งโคตรตึง
รี
ผมไม่ได้โชว์อะไรเลยว่ะทุกคนทำไงเดี๋ยวน่ะ แต่เข้ามาปั่น
ดูเม็ดนี้เม็ด
ได้แบบนี้ก็พอแล้วนะ <laughs> มวยสาว
Let's go
ไปเร็วไอ้เหี้ยตายโอ้โหตายอีกแล้ว ที่สุดว่ะ
เดี๋ยวนะครับ
เนี่ยแกก็เริ่มเช็คแล้วนะ
ทำไมผม เห็นดีหน้าออกถึกๆวะ
แกก็เช็ค item มานะแต่แกไม่พูดถึงนะครับ
ถึกแปลกๆไหม คน
ไหนใคร
หน้าถึกแปลกๆปะ
<laughs> กดยูฟ่า UFO นะครับ
แปลกไหม Let's go แปลกๆนะเว้ย Let's go
บึ้ม บึ้ม
solo queue
solo queue
สวยน้อง
ตายไหม บึ้มอุ้ย
ไปเด ไปเด
ผมไม่ได้ป้อมนะ
ดีอ้อย
โอ้ชนะแบบว่า
สวยครับน้อง
ผมไม่เดือดเท่าไหร่วะผมไม่เดือดอีกแล้ววะผมน่าจะได้ที่สองนะ
สวยครับสุดหล่อ
เอ็มน่าจะเสร็จป่านะป่าแสนนะเอ็ม
ซูเปอร์ครีปจะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
สไน เจ็บหนึ่ง
เจ็บหนึ่ง
เจ็บสอง
เฮ้ย
新しい発見があって。
ให้มันถึกไปปะวะ เฮ้ย
โอ้ย โห เกือบซวย
เดี๋ยว
อันนี้ไม่ได้นะอันนี้ช็อตตะกี้นี่ถ้าเป็นผู้ชายโดนนะผมบอกเลย
สิ้นซาก มาเดียวสิ้นซากน้อง
<laughs> ถ้าโปเป็นผู้ชายโดนนะครับตะกี้นี้นะ โดนใบเหลืองนะ
จะแดกพี่จะแดกยากน้อง
เฮ้ยของแท้วะ ไอ้ผมก็เพิ่งเห็นว่า ผมโดนปลอมเกงกี่ของลิเลียน่ะ ผมบอกเลยนะตะกี้ถ้าเป็นรูปโปผู้ชายนี่โดนนะครับใบเหลืองนะ ครับก็ถ้าใครมีแนวทางในการปั่นบอกผมนะผมไม่ใช่สายปั่นขนาดนั้นหรอกผมเลยไม่ค่อยรู้นะว่าผมจะเกียร์ยังไง
สวยสวยไปน้องไป โดนเรียกกูหมา
新しい発見があって。
ทำไมยิงบนรถมันยิงยากจังวะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
วิธีกระสุนแม่งแปลกๆว่ะ โอเคครับโอเคครับน้องโอเคเดี๋ยวพี่ลั่นปังเอง ตอนเราแบบว่ายิงปืนบนรถมันก็จะแบบนี้เหรอวะ
เฮ้ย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  อย่างไงครับอย่างไงบูมโอ้โหสยอง ยิบคิวไปบึ้ม
คิว
ของแท้ว่า เอ้านาคอนเราโดนดัก
ขอบคุณครับ
ว่าแต่ผมแบบ เพื่อนน่าจะได้ช็อตสวยป่ะได้ลิ้นพันกัน
เขาโครงหน้ากูก็คล้ายแค่ผิวหน้ากูไม่คล้ายแค่นั้น เออ แม่งกูไว้อะไรให้นาคอสก่อนน้อง
<laughs> เฮ้ยโดนแล้วนะโอ้โห นอกทันว่ะ
22อ่ะน้องกูครับ
เนี่ยผมไม่ได้คิว
22อ่ะน้องพี่ครับ
เนี่ยผมต้องไปว่ะเดี๋ยวผมโดน น่าจะจบแล้วมั้งเนี่ยน่าจะคีฟตีป้อมแต่ว่ะนะ
เฮ้ยขอชิวกู
ควาคิว
ขอชิวกู
ควาคิว
ขอชิวกู ขอชิวกู ขอชิวกูน้องขอชิวกูเป๊ะเป๊ะ
โอเคมีอะไรก็บอกผมนะแบบสายปั่นว่าผมจะปั่นอะไรดี
เกือบได้คนดูถ้าผมได้เมกาคิวเมื่อกี้อ่ะ
แต่อันนี้ผมยังไม่แตกนะ
สาวๆน่าจะกรีดตึมด้วย
ผมสามารถกลับมาเกียนได้ต่อนะครับ
ถ้าผมได้นะ
ผมกลับมาเกียนได้ต่อนะ ผมบอกเลย
ถ้าผมได้
ได้สองจริงนะเสร็จป่าว่ะ
จัดไปครับอุ้มขอบคุณแม่นางกระแตด้วยนะครับ
อุ้ย damage คนละแสนนะ โอเคใครมีอะไรปั่นๆบอกผมได้นะครับ
Very good
เดี๋ยวไปเจอกันเกมหน้า
51 ดาว
ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ
Very good very good สวยสวยสวย ครับเธอสวยครับ
กาลาซินโดน